เอาละ เดี๋ยววันนี้ลองทดสอบแอปครับ เป็นการ reuse แอป แต่ว่าฟีเจอร์ใหม่ UI เดิม สุดยอด อ่ะ ตอนแรกต่อบลูทูธก่อนครับ จึ๊กจึ๊ก ไงวะ ต่อปุ๊บ เขาให้พูด เปิดไฟโต๊ะบัตรกรี ไม่ทัน เดี๋ยวเอาใหม่ เปิดไฟโต๊ะบัตรกรี สุดยอดเลย อ่ะ ปิดไฟได้แล้ว ปิดไฟได้แล้ว ฮะ เปิดไฟหน่อยสิ ปิด ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เขียนโค้ดไว้ เอาใหม่ ปิดไฟโต๊ะบัตรกรี อันนี้ใช้ Engine ของ Google ครับ ในการ จำเสียง แล้วก็ มี if อันนี้มันมีอันเดียว มันก็เลยง่าย มันต่อกับสวิตช์อันเดียว อันนั้น มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ มา อันนี้ใช้ปลั๊กน้องต๋อง ที่เคยพูดถึงไปแล้ว ตอนต่อบลูทูธก็มันก็จะติด เปิดไฟโต๊ะบัตรกรี ไม่ทัน เปิดไฟโต๊ะบัตรกรี แหมก็ติด ปิดไฟได้แล้ว โอเคพอครับ